โรงเรียนบ้านโคกสะอาดวิทยาคาร ตั้งอยู่หมู่ 6 ตำบลอีสาน อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์ เขต 1 เปิดสอน ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น 13 คน นักเรียนจำนวนทั้งหมด 99 คน โรงเรียนบ้านโคกสะอาดวิทยาคาร ได้ดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 ตามมาตรการ 5 ด้าน ดังนี้ มาตรการที่ 1 มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ทุกห้องเรียนเริ่มตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 มีห้องเรียนทั้งหมด 3 ห้อง และผ่านการประเมินเป็นห้องเรียนสีขาว ระดับดีเด่น ทั้งหมด 3 ห้อง คิดเป็นร้อยละ 100 สถานศึกษาจัดทำประกาศ และมอบรางวัล หรือเกียรติบัตร ห้องเรียนสีขาวดีเด่น เป็นประจำทุกเดือน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงธันวาคม 2567 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการดังนี้ มีโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา และประกาศโรงเรียนปลอดบุหรี่ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน จัดสภาพแวดล้อม ไม่ให้มีจุดเสี่ยงสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร ให้นักเรียนมีส่วนร่วม มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การมีกิจกรรมร่วมระหว่างสถานศึกษากับชุมชน สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท เช่น กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมวันอาสาฬหบูชา จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมรณรงค์วันงดดื่มสุราแห่งชาติ โครงการกีฬาสีภายใน โคกสะอาดเกม โครงการส่งเสริมภาวะโภชนาการและส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิต กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี เชิญวิทยากร ครูแด มาให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และวิธีป้องกันภัยจากยาเสพติดในการจัดอบรมกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี มาตรการที่ 2 มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อสำรวจความเป็นอยู่และทราบสภาพปัญหาของแต่ละบุคคล สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า และมีแบบบันทึกการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคอร์สทุกภาคเรียน และสรุปรายงานการดำเนินงานทุกครั้ง และรายงานให้ผู้บริหารได้ทราบ มาตรการที่ 3 มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนจัดให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายในการบำบัดรักษาของสถานศึกษา มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อและมีการรายงานผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเข้มแข็งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนได้อย่างยั่งยืน จึงไม่มีนักเรียนที่ต้องเข้ารับการบำบัดรักษา สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน คลินิกเสมารักษ์และรายงานผลการดำเนินงานให้ผู้บังคับบัญชาได้รับทราบ ผลปรากฏว่าไม่มีนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงที่เข้ามารับคำปรึกษาเกี่ยวกับยาเสพติดจากคลินิกเสมารักษ์ มาตรการที่ 4 มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มีการติดตั้งตู้เสมารักษ์ไว้ในห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท เป็นการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ต้องการให้สถานศึกษา มีระบบป้องกัน เฝ้าระวังและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม มาตรการที่ 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติการโครงการห้องเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกหัวช้าง สถานีตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ สารวัตรตำบลอีสาน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 16 บ้านโคกมะกอก เจ้าคณะตำบลอีสาน สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกหัวช้าง จัดวิทยากรอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติด ครูแดมาให้ความรู้กับนักเรียน มีวิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรห้วยราช มาให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และวิธีป้องกันภัยจากยาเสพติด ในการจัดอบรมกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ณ วัดศรีสว่าง สถานศึกษามีปฏิทินการปฏิบัติงานการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน โดยมีการดำเนินงานของนักเรียนแกนนำ 4 ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 มาตรฐานฝ่ายการเรียน จัดตั้งทีมงานแกนนำรับผิดชอบงานฝ่ายวิชาการของห้องเรียน มีกระบวนการช่วยเหลือเพื่อนฝ่ายวิชาการของห้องเรียน เพื่อให้มีความรู้ ความเข้าใจในกิจกรรมการเรียนการสอน มาตรฐานที่ 2 มาตรฐานฝ่ายการงาน จัดตั้งทีมงานแกนนำรับผิดชอบงานฝ่ายการงานของห้องเรียน ดูแลพื้นที่ภายในห้องเรียนและรอบห้องเรียน ดูแลทรัพย์สินและความปลอดภัยในชั้นเรียน ตรวจสอบและติดตามสมุดการปฏิบัติงาน 4 ฝ่าย ตามโครงสร้างห้องเรียนสีขาว มาตรฐานที่ 3 ฝ่ายสารวัตรนักเรียน รับผิดชอบงานฝ่ายสารวัตรนักเรียนในห้องเรียน ในการแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงของนักเรียนทุกระดับชั้นดังนี้ มาตรการแก้ปัญหาการมาสาย การไม่เข้าเรียน มาตรการแก้ไขปัญหาการแต่งกายของนักเรียนไม่ถูกระเบียบ มาตรการแก้ไขปัญหาการใช้ยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและการบริโภค เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาท มาตรการแก้ไขปัญหาพฤติกรรมเสี่ยงด้านอื่นๆ เช่น การพนัน ติดเกม สื่อลามก อนาจาร พฤติกรรมชู้สาว มีกระบวนการดำเนินงานฝ่ายสารวัตรนักเรียนของห้องเรียน ดำเนินการเฝ้าระวังและสอดส่องดูแลพื้นที่มุมอับห้องน้ำ แหล่งมั่วสุม กำหนดมาตรการในการแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงของนักเรียน บันทึกการดำเนินงานตามมาตรฐานการแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงของนักเรียน มาตรฐานที่ 4 มาตรฐานฝ่ายกิจกรรม มีการจัดตั้งทีมงานแกนนำรับผิดชอบงานฝ่ายกิจกรรมของห้องเรียน จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ภายในห้องเรียนและสถานศึกษา ให้ความร่วมมือและจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์นอกห้องเรียน จัดทำโครงงานเกี่ยวกับห้องเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า หรือปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือปลอดยาเสพติด หรือปลอดสื่อลามกอนาจาร หรือปลอดการพนัน หรือปลอดการทะเลาะวิวาท จากการมุ่งมั่น ตั้งใจขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมุ่งหวังให้นักเรียนเติบโตเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ และสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัว โรงเรียนและชุมชน ทำให้โรงเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ อาทิ เช่น รางวัลเกียรติบัตรระดับดีเยี่ยม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2567 ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์ เขต 1 ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข นวัตกรรมปลุกพลัง สร้างปัญญา พัฒนาผู้เรียนให้ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข มีสุขภาพดี ด้วยแอโรบิกโมเดล ซึ่งโรงเรียนได้มีการพัฒนานวัตกรรม โดยดำเนินการตามวงจรคุณภาพ PDCA โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นวางแผน Plan มีการประชุมวิเคราะห์ และวางแผนการดำเนินงาน ทำตามลำดับขั้น โดยเข้าใจ เข้าถึง พัฒนาสุขภาพร่างกายและจิตใจผู้เรียน เพื่อเข้าใจ เข้าถึงสภาพปัญหาและความสำคัญของการป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ขั้นตอนการปฏิบัติตามแผนดูกิจกรรมที่ 1A Anti Drug มาตรการด้านการป้องกัน รวมพลคนแอนตี้ยาเสพติดและอบายมุข โดยมีคำขวัญประจำโรงเรียนว่า ยาเสพติดไม่ดี ยาเสพติดไม่เอา ยาเสพติดไม่เสพ ยาเสพติดไม่ขาย ยาเสพติดอันตราย ลูกเสือเนตรนารีแอนตี้ยาเสพติด กิจกรรมที่ 2 R Relation มาตรการด้านการค้นหาสร้างความสัมพันธ์มุ่งมั่นดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยจัดทำนวัตกรรม สร้างสุข เสริมทักษะชีวิตปลอดภัย ด้วย SOA Model กิจกรรมที่ 3 O Outside มาตรการด้านการรักษา การส่งต่อภายนอก จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา ใช้แอปพลิเคชันบัดดี้ไทยของกรมสุขภาพจิต เข้ามาช่วยเสริมเนื่องจากนักเรียนบางส่วนอาจจะไม่กล้าปรึกษาปัญหาต่างๆ กับครู กิจกรรมที่ 4 B Beware มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ยับยั้งยาเสพติดและอบายมุข จัดอบรมนักเรียนแกนนำเสริมสร้างทักษะชีวิต เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด กิจกรรมที่ 5 I Integration มาตรการด้านการบริหารจัดการ การบูรณาการบริหารร่วมกับภาคีเครือข่าย กิจกรรมที่ 6 C Care Health มาตรการด้านการดูแลสุขภาพ เต้นสนุก สุขภาพดี ให้ความรู้ในการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรง ห่างไกลจากโรคร้าย และห่างไกลจากยาเสพติด และอบายมุขทั้งปวง ขั้นตรวจสอบ C Check มีวิธีการและเครื่องมือประเมินผลการดำเนินงานได้แก่ แบบบันทึกการจัดกิจกรรมโฮมรูม แบบบันทึกพฤติกรรม มีการประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ขั้นการปรับปรุงแก้ไข A Action โรงเรียนน้อมนำศาสตร์พระราชาเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ขับเคลื่อนผ่านนวัตกรรมในการพัฒนานักเรียนให้มีภูมิคุ้มกันชีวิต ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขอย่างยั่งยืนดำเนินงานนักเรียนมีภูมิคุ้มกันชีวิต
ผลยั่งยืน
ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขอย่างยั่งยืน คิดเป็นร้อยละ 100 โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ อาทิ เช่น รับโล่ประกาศเกียรติคุณโครงงานสุขภาพนักเรียน ด้านส่งเสริมสุขภาพ ระดับเขตสุขภาพ ประจำปี 2566 เรื่องเต้นสนุก สุขภาพดี ด้วยแอโรบิกโมเดล จากกรมอนามัย ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านโคกสะอาดวิทยาคาร ดำเนินการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับโรงเรียนเครือข่าย 4 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านหนองสโหนโรงเรียนบ้านมะมัง โรงเรียนบ้านป่าชัน และโรงเรียนบ้านหนองม่วง ร่วมขับเคลื่อนโครงการกสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนเครือข่ายที่ทำบันทึกความร่วมมือทั้ง 4 โรงเรียน โดยมีกลุ่มเป้าหมายดังนี้ 1. การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูกับครู แลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงวิธีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามมาตรการ 5 ด้าน 2. การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนกับนักเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการดำเนินงานของคณะกรรมการ 4 ฝ่าย และโครงงานห้องเรียน โรงเรียนมีศูนย์เรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข จัดทำประกาศการจัดตั้งห้องศูนย์เรียนรู้ และมีคณะกรรมการดำเนินงานศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ภายในห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และเปิดให้นักเรียนเข้าใช้บริการศึกษาเรียนรู้สื่อต่างๆ เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีกระบวนการดำเนินงาน ภายในห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างชัดเจนและเป็นระบบ และมีการเผยแพร่ผลงานห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขผ่านเพจ Facebook และวารสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน